สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำบานอฟฟี่นะคะ วิธีการทำซอสคาราเมลแบบง่ายๆ เป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่วัตถุดิบน้อย อร่อย และขายได้ราคาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำฐานพายกันก่อนนะคะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือแครกเกอร์ค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อตามที่เห็นเลยนะคะ 1 กล่องเนี่ยจะมีแบบนี้ 3 แถวนะคะ แม่ซีใช้ทั้งหมด 1 กล่องเลยค่ะ ตามด้วยเนยสดชนิดเค็มละลายค่ะ แม่ซีตัดแบ่งนะคะ ชั่งให้ได้ 150 กรัม จากนั้นนำเข้าไมโครเวฟครั้งละ 1 นาทีจนละลายแบบนี้ค่ะ สุดท้ายเลยก็คือถ้วยนะคะ ใช้เป็นถ้วยพลาสติกกลมค่ะ ขนาด 7 ออนซ์นะคะ ฝาก็ให้เป็นแบบฝาโดมแบบนี้นะคะ นำแครกเกอร์ไปบดให้ละเอียดนะคะ ใครไม่มีเครื่องบดแบบนี้ก็สามารถนำแครกเกอร์ใส่ถุงซิปล็อก จากนั้นก็ใช้ไม้ทุบให้ละเอียดได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยละลายลงไปนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่นะคะ ความร่วนที่ได้ก็อยู่ที่ประมาณนี้ค่ะกำลังดีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำแครกเกอร์ตัวนี้ไปกรุใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ตักแครกเกอร์ใส่ถ้วยนะคะ สักประมาณ 1 ช้อนพูนๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยค่ะ กดให้เรียบนะคะ แต่ว่าอย่ากดให้แน่นจนเกินไปค่ะ เพราะเวลาเรานำแครกเกอร์ไปแช่ตู้เย็นนะคะ เขาก็จะแข็งทำให้ตักยากค่ะ นี่นะคะ ความหนาสักประมาณ 1 เซนกำลังดีค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะนำฐานพายตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย 30 นาที เพื่อให้เซ็ตตัวดีค่ะ ระหว่างรอเราก็จะมาทำซอสคาราเมลกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายขาวชนิดละเอียดจะได้ละลายง่ายๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีสามารถใช้น้ำตาลทรายปกติได้เลยค่ะ ตามมาด้วยวิปปิ้งครีม สามารถใช้ได้ทั้ง non dairy แล้วก็ dairy เลยค่ะ แม่ซีใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Richgo นะคะ เป็น non dairy ค่ะ สาเหตุที่ใช้ตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตีให้ขึ้นฟูสำหรับทำหน้าท็อปปิ้งด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาจะอยู่ตัวไม่ละลายง่าย ทนต่อสภาพอากาศนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป แมคโครก็มีขายนะคะ กล่องนี้ประมาณ 150 บาทค่ะ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องนำวิปปิ้งครีมเนี่ยไปเข้าไมโครเวฟให้พออุ่นๆค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าวิปปิ้งครีมของเรายังเย็นนะคะ เวลาเทใส่ซอสคาราเมลเนี่ยจะจับตัวเป็นก้อนได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเนยสดชนิดเค็มค่ะ กลิ่นวานิลา แล้วก็สุดท้ายน้ำเปล่าค่ะ ตั้งหม้อยังไม่ต้องเปิดแก๊สค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ แม่ซีใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ เราจะเคี่ยวจนกระทั่งส่วนผสมละลาย แล้วก็กลายเป็นสีคาราเมลนะคะ อาจจะใช้เวลาสักประมาณ 10 นาทีค่ะ เนี่ยนะคะ แม่ซีก็เคี่ยวมาพักใหญ่แล้วค่ะ ไม่มีการคนไม่มีการวนหม้อใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนส่วนผสมเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถวนได้นะคะ ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลานะคะ ให้ใช้วิธีการสังเกตเอาค่ะ อยากได้สีเข้มมากน้อยขนาดไหน ก็ให้เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ แต่ยิ่งเข้มมากก็ยิ่งขมนะคะ ฉะนั้นใครไม่ชอบขมเนี่ย ก็ให้ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ อีกนิดเดียวก็ได้ละค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีพอใจสีที่ประมาณนี้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไปเลย ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ เพราะจะร้อนมากค่ะ คอยคนด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะฟูขึ้นมานะคะ ฉะนั้นต้องระวังด้วยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เนยเลยค่ะ เนยที่เริ่มนิ่มแล้วนะคะ อุณหภูมิห้องค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จะเห็นว่าซอสของเราเนี่ยยังมีความเหลวพอสมควรนะ เพราะว่ายังร้อนอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพักให้เย็นสนิทเขาก็จะข้นขึ้นมานะคะ และที่สำคัญระหว่างนี้ห้ามชิมนะ เพราะว่ามันจะร้อนมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมกันนะคะ ให้เพื่อนๆนำชามผสมกับหัวตีไปแช่ช่องฟรีซสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เวลานำมาตีวิปปิ้งครีมเนี่ยจะได้ขึ้นฟูเร็วๆค่ะ เทวิปปิ้งครีมที่แช่เย็นๆลงไปนะคะ แม่ซีใช้อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ตีด้วย speed กลางหรือว่า speed สูงสุดจนกระทั่งตั้งยอดกลางนะคะ นี่นะคะ ให้ตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ นำวิปครีมใส่ถุงบีบไว้นะคะ ส่วนหัวบีบเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตัว Non-Dairy วิปครีมตัวนี้นะคะ จะมีรสชาติหวานอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องเติมน้ำตาลก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ความคงทนนะคะ ค่อนข้างอยู่ตัวในระดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการทำขายตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวแม่ซีแนะนำให้ค่ะ ให้ใช้ผงเจลาติน 2 ช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำเย็น 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เพื่อให้เขาอิ่มน้ำนะคะ จากนั้นนำเข้าไมโครเวฟให้ละลาย แล้วก็รอให้อุ่นตัวนำมาใส่วิปครีมที่ตีขึ้นแล้วนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ วิปครีมของเราก็จะอยู่ตัวคงทนมากยิ่งขึ้นค่ะนำวิปครีมที่ตีได้ไปแช่ตู้เย็นจนกว่าจะใช้งานค่ะ
ส่วนกล้วยหอมเราไม่ต้องหั่นเตรียมไว้นะคะ ใกล้จะประกอบร่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาหั่นค่ะ ไม่งั้นกล้วยจะดำนะคะ เวลาหั่นก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ไม่ต้องหนามากค่ะ เนี่ยนะคะ ความหนาประมาณนี้พอ
และนี่ก็จะเป็นซอสคาราเมลที่เย็นตัวลงแล้วนะคะ ความข้นหนืดประมาณนี้เลยค่ะ แต่ถ้าของใครนะคะ รู้สึกว่าข้นจนเกินไป สามารถนำวิปปิ้งครีมมาค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟให้พออุ่นๆนะคะ ค่อยๆเติมผสมลงไปให้ได้ความเหลวที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะนำซอสตัวนี้ไปใส่ขวดบีบนะคะ จะได้ใช้งานได้ง่ายๆค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันเลยค่ะ เลือกกล้วยชิ้นสวยๆนะคะ วางไปแบบนี้ค่ะ ให้รอบแก้วนะคะ อันที่ไม่สวยเอาไว้ตรงกลางค่ะ เรียงไปให้เต็มนะคะ จากนั้นก็บีบซอสคาราเมลลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะ ให้โดนกล้วยข้างๆด้วยค่ะ ประมาณนี้ ตบท้ายด้วยวิปครีมค่ะ อันนี้แม่ซีไม่ได้ใส่หัวบีบนะคะ ใช้กรรไกรตัดไปเลยค่ะ แล้วก็เวลาบีบนะคะ บีบตรงกลางให้เต็มก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบตกแต่งด้านข้างค่ะ บีบวิปครีมแบบมีหัวบีบบ้างนะคะ ถมลงไปตรงกลางก่อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วน ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะโรยหน้าด้วยผงโกโก้ค่ะ แม่ซีใช้ตัวนี้นะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมแล้วนะคะ น่าทานมากนะคะ ชิมกันเลยค่ะ อร่อยมาก ฟินสุดๆเลยค่ะ ชั้นแครกเกอร์นะคะ ก็จะมีความหอมมันแล้วก็ความเค็มนะ ส่วนซอสคาราเมลเนี่ยก็มีความหอมหวานค่ะ ครีมด้านบนเนี่ยก็มันๆหอมๆหวานนิดนึง เวลาทานด้วยกันลงตัวมากๆนะคะ หอมกล้วยค่ะ อร่อยสุดๆ แนะนำเลยค่ะ เมนูนี้ต้องลองทำให้ได้นะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ